เฟเดริโก้ คิเอซ่าจะพร้อมลงสนามในเกมแดงเดือดนัดนี้เลยหรือไม่ คลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันครับ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันไปด้วยนะครับ เฟเดริโก้ คิเอซ่าเพิ่งจะมาเปิดตัวกับลิเวอร์พูลนะครับใน ช่วงเย็นๆของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาในวันนี้เนี่ยนะครับวันศุกร์เนี่ยเพิ่งที่จะเจอกับเพื่อนร่วมทีมที่ เอ เอ็กซ์ เอ Training Center นะครับคาดว่าน่าจะลงซ้อมเลย อย่างน้อยๆนะฮะวันศุกร์วันนี้เนี่ยน่าจะได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับหนึ่งมื้อหนึ่งครั้งนะฮะวันเสาร์ก็คิดว่าน่าจะได้ซ้อมอย่างน้อยๆอีกหนึ่งครั้งนะครับก่อนที่จะไปเตะกันในคืนวันอาทิตย์ผมว่ามีแน่ๆได้ซ้อมกับทีมอย่างน้อยๆสองครั้งแต่บางทีบางทีมเนี่ยเขาก็จะมีซ้อมเพิ่มอีกสักครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นซ้อมเบาๆเช้าวันอาทิตย์นะฮะหรือเผลอๆวันนี้ซ้อมเช้าเย็นนะครับหรือไม่ก็วันเสาร์ซ้อมเช้าสักครั้งหนึ่งซ้อมเย็นสักครั้งหนึ่งคือเราเนี่ยไม่สามารถที่จะล่วงรู้โปรแกรมซ้อมของทีมได้นะครับดังนั้นเอาเป็นว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับเฟเดริโก้ คิเอซ่าน่าจะได้ซ้อมกับลิเวอร์พูลอย่างน้อยๆ สองถึงสาม ครั้งนะครับก่อนที่จะถึงเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ สภาพร่างกายของคิเอซ่านั้นไม่ได้มีอาการบาดเจ็บใดๆพร้อมที่จะลงสนามแต่อย่าลืมนะครับนักเตะใหม่ที่ย้ายมาร่วมทีมแบบนี้เพิ่งจะย้ายมาวันพฤหัสบดีถ้าจะได้ลงเป็นตัวจริงอันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์มากผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือลิเวอร์พูลนั้นจบโปรแกรมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดไปแล้วก็เตรียมรับมือกับแมนยูไนเต็ดมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วดังนั้นเขาจะมีผู้เล่น ชุด สิบเอ็ด ตัวจริงในการที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วมีโอกาสเป็นไปได้ยากมากๆที่นักเตะเพิ่งจะย้ายมาวันพฤหัสแล้วก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะครับ อาร์เน่ สล็อตมีผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วดังนั้นผมคิดว่าทางด้านของเฟเดริโก้ คิเอซ่าน่าจะเข้าไปเบียดสอดแทรกตัวจริงไม่ได้นะครับผมแต่แต่นะฮะอย่างน้อยๆน่าจะมีเป็นตัวสำรองอย่างหรูเลยนะเอาแบบหรูๆเลยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะได้ลงเล่นมากที่สุดเนี่ยผมว่า ยี่สิบ นาที สิบห้า นาที สิบ นาทีแบบนี้นะครับผมถ้าได้ลงเล่นมากกว่า ยี่สิบ นาทีอันนี้คือเซอร์ไพรส์แล้วคือเซอร์ไพรส์แล้วนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ายิงนำห่างไปไกลแล้วนะครับแล้วก็ให้ได้ลงมาสัมผัสเกมหรืออาจจะแบบโดนแมนยูยิงจนไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วเอาเคียซ่าลงมาเล่นไปเลยแล้วกัน อันเนี้ยก็มีโอกาสนะครับ คือสกอร์ต้องขาดแล้วไม่ว่าใครจะยิงนำนะครับ แต่ถ้าสูสีสูสีห่างลูก สอง ลูกเนี่ยผมว่าเต็มที่ได้ลงแค่ยี่สิบ นาทีเนี่ยคือหรูสุดแล้วนะครับ แล้วซาร่าเนี่ยสัมปทานตรงนั้นเนี่ยจะไปเปลี่ยนเขาออกในเกมใหญ่ อันนี้ก็ยากอีก เฟเดริโก้ คิเอซ่าน่าจะได้ลง แต่เต็มที่ผมว่าไม่เกิน สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีแฟนลิเวอร์พูลอย่าลืมกดติดตามช่องนี้กันไปด้วย กดใจแล้วก็กดคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ